ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ มาดูความคืบหน้าคดีสจ.กอล์ฟนะครับ ล่าสุดในวันนี้ทั้งสจ.กอล์ฟศิระดนัยพลายด้วงและก็พวกอีกหกคนก็ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังสภ.เมืองสงขลานะครับ นี่คือชื่อทั้งเจ็ดคนอยู่ในปีกกากลุ่มเดียวกันครับ เพราะว่าต้องรอสอบสวนเพิ่มเติมและก็ควบคุมตัวตามระเบียบนะครับ จนครบกำหนด แล้วพรุ่งนี้ทั้งเจ็ดคนก็จะถูกควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลา และก็ล่าสุดทั้งเจ็ดคนก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะครับ ก็คือข้อหาซ่องโจรตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเอาทุกเม็ดตามพฤติกรรมที่ก่อเหตุตรงข้อหาไหนเอาข้อหานั้นเพิ่มทันที และในวันนี้ครับทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงรองนายกสมาคมตำรวจเป็นตัวแทนพลตำรวจเอกวินัยทองสองนายกสมาคมตำรวจลงพื้นที่จังหวัดสงขลามายื่นหนังสือผ่านทางพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาครับเพื่อคัดค้านการประกันตัวพรุ่งนี้มารอลุ้นกันครับว่าทั้งเจ็ดคนจะได้รับการประกันตัวในชั้นศาลหรือไม่ เพราะว่าคดีนี้คือพูดกันตรงๆพยานหลักฐานมันแน่นจริงๆครับ แทบไม่มีรูไหนให้รั่วให้ซึมเลย ในชั้นพนักงานสอบสวนก็หมดสิทธิ์แล้ว เหลือชั้นศาลอย่างเดียวว่าจะได้กลับบ้านหรือว่าเข้าเรือนจำทันทีทีนี้มาดูเบื้องหลังการทำงานของตำรวจในการสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ประกอบในคดีนี้นะครับ เมื่อวานนี้ซึ่งมีการค้นบ้านเป้าหมายของผู้ต้องหาเจ็ดเป้าหมายครับ ทั้งเจ็ดคนนอกเหนือจากบ้านสจ.กอล์ฟแล้วนะครับ ทางชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสามภาคเก้าครับ ไปค้นบ้านของนายจักรพงษ์เทพชุมหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ครับ เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยง ใช้ประกอบเป็นพยานหลักฐานการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับ ผลการตรวจค้นพบเสื้อกางเกงและก็รองเท้าที่ใช้ในการสวมใส่ในวันที่เกิดเหตุนะครับจึงได้ทำการบันทึกตรวจยึดและก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ วันนี้ทั้งเจ็ดคนยังอยู่ในห้องขังสภ.เมืองสงขลาเป็นวันที่สองครับ รอส่งศาลพรุ่งนี้แล้วมารอดูกันครับว่าจะมีการยื่นเรื่องขอประกันตัวในชั้นศาลไหมและศาลจะให้ประกันตัวไหม คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดครับ ยังสู้กันอีกยาว แต่ถ้าดูในทางกระแสสังคมทางโซเชียลนี่ถูกประหารชีวิตเรียบร้อยแล้วครับ